สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ ประจำเดือนมีนาคม 2564 ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีสิงห์เป็นคนธาตุไฟครับ มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง มีความอดทนค่อนข้างมากต่ออุปสรรคที่จะเข้ามา มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนมีนาคม ในช่วงต้นเดือนครับ ดาวอาทิตย์ของคนราศีสิงห์ ยังอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดี แต่พอผ่านกลางเดือนไปแล้ว ดาวอาทิตย์ของท่าน จะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าคู่มิตร ที่จรไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสบดี เรียกได้ว่าชะตาของคนราศีสิงห์จะเริ่มดีขึ้น และหลังจากนั้นครับ ในช่วงปลายเดือน ดาวพฤหัสบดี จะโคจรเข้าเล็งลัคนาชาวราศีสิงห์ ทีนี้ล่ะครับ คนราศีสิงห์จะเกิดความโชคดี ดังนั้น ดวงในเดือนนี้ครับ ในช่วงต้นเดือน ชาวราศีสิงห์อาจจะต้องแก้ไขปัญหา และฝ่าฟันอุปสรรคประคับประคองไปก่อนนะครับ พอเข้าปลายเดือนครับ ชะตาชีวิตของคนราศีสิงห์จะเกิดความโชคดี ชีวิตของคนราศีสิงห์จะดีขึ้น จากการเล็งของดาวพฤหัสบดีครับ ในเดือนนี้มีดาวจรดวงใดย้ายกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคม ดาวพุธ จะย้ายเข้าไปสู่ราศีกุม ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีสิงห์ นี่คือภพปัตตนิครับ และจะเล็งลัคนาของชาวราศีสิงห์ด้วย ดาวการเงินจะเล็งตัวท่านครับ เรียกได้ว่าในช่วงนี้จะมีเงินเข้าหาคนราศีสิงห์ ในวันที่ 14 มีนาคม ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีสิงห์นี่คือภพมรณะ ภพมรณะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ และดาวอาทิตย์อยู่ในมุมนี้ค่อนข้างดีกับคนราศีสิงห์ เพราะจะได้ตำแหน่งเป็นคู่มิตร ตกอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสบดีครับ เรียกว่าดี ดาวประจำตัวจะมีกำลังแข็งแกร่งขึ้น ในวันที่ 17 มีนาคม ดาวพระเกตจะย้ายเข้าสู่ราศีตุล ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีสิงห์นี่คือภพสหัชชะครับ มันดีต่อการเจรจา ในวันที่ 19 ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีสิงห์นี่คือภพมรณะครับ ดาวพระศุกร์จะได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดครับ เรียกว่าตำแหน่งค่อนข้างดี จะดีต่อด้านการเจรจาและการงานของคนราศีสิงห์ด้วย ในวันที่ 26 มีนาคม ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีมีน นี่คือภพมรณะครับ และดาวพุธมีตำแหน่งเป็นนิจ มันหมายถึงการเงินของคนราศีสิงห์ในช่วงนี้ อาจจะเกิดปัญหาครับ หรือเรียกได้ว่าการเงินของท่านจะด้อยลง และดวงสุดท้ายครับที่มีผลต่อชาวราศีสิงห์ค่อนข้างมาก นั่นคือดาวพฤหัสบดีครับ จะย้ายเข้าเล็งลัคนาและทับอยู่ในภพปัตตนิของชาวราศีสิงห์ ดาวพฤหัสบดีเมื่อเล็งลัคนาจะส่งผลดี อันดับแรกเลยครับ คนราศีสิงห์ท่านจะมีโชคเข้าหาตัวท่าน การเงินและการงานจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้น ความรักจะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง ดาวพฤหัสบดีจะย้ายในช่วงวันที่ 29 มีนาคมครับ ทั้งหมดนี้คือดาวจรในช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งจะส่งผลต่อคำทำนายดวงของคนราศีสิงห์ อาจารย์ก็จะเริ่มทำนายจากด้านการงานก่อนครับ การงานในเดือนนี้ครับ ติดขัดและอึดอัดมีอุปสรรคค่อนข้างมากครับ ไม่ค่อยเป็นใจ แต่ปัญหาเหล่านี้จะดีขึ้นเมื่อผ่านกลางเดือนไปแล้วครับ ดาวต่างๆที่เริ่มย้ายจะส่งผลดีต่อคนราศีสิงห์ ดังนั้นในช่วงต้นเดือนครับ การเจรจาอาจจะมีการเลื่อนออกไป ดังนั้นควรประคับประคองไว้ธุรกิจจะเงียบครับ ดังนั้นต้องรออีกสักนิดนะ เพราะอาจารย์มองว่าเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว ที่ชาวราศีสิงห์จะติดขัด พอเข้าปลายเดือนครับ การงานของท่านจะดีและกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง มาถึงด้านการเงินในเดือนนี้ครับ การเงินในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะหมุนเร็วครับ หมายความว่าการใช้จ่ายต้องควรระมัดระวังนะ เพราะรายรับของท่านก็ยังจะมีอยู่ครับ แต่รายจ่ายมันจะค่อนข้างมาก เรียกได้ว่าเข้ามือซ้ายออกมือขวาเลยทีเดียว ดาวการเงินของคนราศีสิงห์คือดาวพุธ มีการโคจรค่อนข้างเร็วครับ ทำให้เงินในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะสะพัด มันหมายถึงรายรับและรายจ่ายค่อนข้างมากครับ แต่อย่างไรอาจารย์ก็มองว่าคนราศีสิงห์จะโชคดีในช่วงปลายเดือน ถึงแม้ว่ารายจ่ายของท่านจะมากจากที่ดาวการเงินมีตำแหน่งเป็นนิจ แต่ดาวพฤหัสบดีครับจะเข้ามาช่วยคนราศีสิงห์จากการที่ดาวพฤหัสเข้าเล็ง อย่างไรการเงินในเดือนนี้ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างสบายครับ และจะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี ความรักในเดือนนี้นะครับเป็นอีกเดือนหนึ่งนะที่ตั้งแต่ต้นเดือนจนเกือบถึงปลายเดือนเลย คนราศีสิงห์ทั้งคนมีคู่และคนโสดครับ เรียกได้ว่ามักจะมีอุปสรรคและปัญหานะ ความรักมักจะไม่ค่อยสมหวังและสำหรับคนมีคู่ครับในช่วงต้นเดือนอาจจะมีเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นครับและสร้างความกังวลและความเครียดได้ แต่พอเข้าปลายเดือนครับ สถานการณ์จะดีขึ้น คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักใหม่ครับ สถานการณ์จะเป็นใจทำให้ความรักของท่านสมหวังส่วนคนมีคู่ครับความรักจะกลับมาดี และจะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีจากคนรักของท่าน ดาวพฤหัสเข้าเล็งและทับอยู่ในภพปัตตนิความรักของคนราศีสิงห์จะกลับมาดีอีกครั้งครับ สุขภาพในเดือนนี้ของคนราศีสิงห์ ในช่วงต้นเดือนครับดาวประจำตัวยังมีตำแหน่งที่ไม่ค่อยดี ดาวพฤหัสยังตกอริอยู่ดังนั้นอาจจะมีอาการป่วยเล็กน้อยครับ แต่มิต้องกังวลเพราะอาจารย์มองว่า เมื่อผ่านกลางเดือนไปแล้ว สถานการณ์เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของคนราศีสิงห์ จะดีขึ้นครับ เรียกว่าดาวประจำตัวของท่านจะมีกำลังมากขึ้น และในช่วงปลายเดือนไปแล้วครับ ดาวพฤหัสบดีจะเข้าเล็งอีกดวงหนึ่ง ดังนั้นสุขภาพของคนราศีสิงห์จะอยู่ในทิศทางที่ดีและแข็งแรงขึ้นครับ แต่ในเดือนนี้มีเรื่องต้องเตือนนะครับ สุขภาพของพ่อแม่หรือผู้ที่สูงวัยที่อยู่ในบ้านของท่านมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยควรต้องดูแลเอาใจใส่ให้ดีด้วยนะครับ มาถึงด้านสุดท้ายครับด้านโชคลาภชาวราศีสิงห์ครับอาจารย์มองว่าโชคลาภจะมาในช่วงกลางเดือนครับ หรือประมาณงวดวันที่16มีนาคม ดวงของท่านจะมีโชคครับและในบางท่านจะได้รับโชคใหญ่ โชคจะมาจากเพศตรงข้ามหรือคนรักของท่านครับ หมายเลขมงคลหมายเลขในดวงของคนราศีสิงห์ในเดือนมีนาคม ได้แก่หมายเลข1หมายเลข5และหมายเลข6ครับ เป็นอีกเดือนหนึ่งนะครับที่ในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนจะต้องอดทนหน่อยหลังจากนั้นครับดาวจรจะทยอยโคจร ไปอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีสำหรับชาวราศีสิงห์ครับ การย้ายของดาวจรในเดือนนี้เรียกได้ว่าส่งผลดีหลายๆดวงเลยทีเดียวโดยเฉพาะการย้ายของดาวพฤหัสบดีครับ พอเข้าเดือนเมษายนครับดวงชะตาของท่านยิ่งจะดีกว่านี้ จากการเล็งลัคนาของดาวพฤหัสบดี สำหรับคลิปที่เกี่ยวกับการย้ายของดาวพฤหัสบดีสำหรับชาวราศีสิงห์ อาจารย์ได้ทำไว้ให้แล้วนะครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้แฟนคลับชาวราศีสิงห์ของช่องสุริยะโหราทุกท่าน ในเดือนมีนาคมขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ